สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ จากที่เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ได้ติดตาม ช่อง Noa Channel นะคะ ก็ ดูการทำอาหารของแม่แหม่มมานะคะ แล้วก็สอบถามกันมาว่ามีเมนูอะไรบ้าง อะไรอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่แหม่มก็เลยจะมาแนะนำ อันนี้เป็น channel ของแม่แหม่มเองนะคะ กาญจนาอิจิมะนะคะ ก็ถ้าพิมพ์ค้นหามาเข้ามาหน้าแรกก็จะเจอเป็นหน้านี้เลยนะคะ แหม่มก็จะนี่ค่ะแบ่งหมวดหมู่อาหารไว้นะคะ แล้วก็มีวิธีปลูกผักด้วยนะคะ อย่างเช่นปลูกผักไทยนะคะ ในญี่ปุ่นแบบง่ายๆ หรือเมนูเป็น playlist ขนมน้ำของว่างน้ำจิ้มลูกชิ้นก็แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ มีหลายเมนูมากนะคะ หรือว่าจะเป็นการแปรรูปการถนอมอาหารนะคะ วิธีทำหน่อไม้ วิธีทำน้ำปลาร้าปรุงรสไว้ทำส้มตำเนี่ยค่ะ วิธีทำเล็บมือนางมะนาวดองคือคลิกต่อไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทำเส้นบะหมี่เส้นอูด้ง ทำเต้าหู้นะคะ หรือจะเป็นอาหารญี่ปุ่นกับอาหารฝรั่งเนี่ยนะคะ มีทาโกยากิด้วย คือสามารถคลิกเนี่ยค่ะ ไล่ดูไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ มีอาหารจานทอดเนี่ยค่ะ กุ้งทอดนะคะ กุ้งฝอยทอด กุ้งชุบแป้งทอด หมูฝอย กุ้งเกลือ สูตรแป้งทอดกรอบเนี่ยค่ะ ตั๊กแตนทอดก็มีนะคะ มีวิธีทำให้นะคะ ทอดมันนะคะ มีเยอะแยะมากเลย หมูกรอบก็มีนะคะ เห็นไหม คลิกมาก็ กรอบแล้ว อันนี้เดี๋ยวคลิกกลับก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วก็มีพวกยำลาบ น้ำพริกต่างๆนะคะ เป็นปลาน้ำพริก เนี่ยค่ะ ปลานึ่งน้ำพริกจิ้มแจ่วนะคะ พริกขาหมูขิงอะไร <laughs> มีเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นสูตรน้ำพริกต่างๆ มีลาบนะคะ ลาบแบบพิจิตร ลาบแบบอีสาน ผ้าหมูมะเขืออะไรก็มีค่ะ หรือว่าจะเป็นพวกแกงต้มจืดต้มยำนะคะ มีหมดเลยค่ะ นะ ผัดเผ็ดปลากระเบนก็มีนะคะ มีวิธีทำแกงคั่วหอยขมนะคะ แกงคั่วกิ้ง วิธีต้มตับให้มันนะคะ แกงคั่วเห็ดเผาะมีหมดเลย อยู่ในนี้แกงเลียงนะคะ หรือจะเป็น หมวดอาหารปิ้งย่างนี่เลยค่ะ ปลาหมึกย่างหมูกะทิขาหมูย่างแบบญี่ปุ่นไส้กรอกวุ้นเส้นไส้ย่างเนื้อย่าง นะคะ หมูปิ้งมีหมดค่ะ คือคนอยู่ต่างประเทศอะค่ะ อยากอะไรก็ต้องทำเองนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นหมวดนี่นะคะ อาหารจานเดียวนะคะ อาหารจานเดียวนะคะ ก็โอ้โหเยอะมาก ขนมจีนน้ำยา หอยทอดนี่สูตรนี้อร่อยมากทำขายได้เลยนะคะ ข้าวต้มทรงเครื่องค่ะ ก๋วยเตี๋ยวต่างๆนะคะ อันนี้แปะไว้ค่ะ ข้าวขาหมู ข้าวมันไก่มีหมด เสร็จปุ๊บ ไอ้หน้าแรกเนี่ย มันจะมีไม่ครบทุก playlist ถ้าอยากดูครบทุก playlist ก็คลิกตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยนะคะก็ยังมีแบบว่ารวมไว้อีกเยอะนะคะเช่นถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะทำแกงขายก็มีให้นะคะ นี่ค่ะ มี12นี่ค่ะเป็นแกงหม้อใหญ่ๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะ
แบบแกงหม้อเบอร์40เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้แม่แหม่มทำแกงขายอยู่นะคะที่พิจิตรนะคะก็จะมีหลายแกงมากแต่ว่าเป็นไซส์หม้อเบอร์40ก็มีนะคะอันนี้ไว้สำหรับให้เพื่อน ทำอาชีพนะคะหรือว่าจะมีวิธีปั้นกะหรี่ปั๊บนะคะสอนแบบละเอียดเลยอาหารของเด็กค่ะมีขนมญี่ปุ่นด้วยนะคะขนมญี่ปุ่นนะคะก็มี ตั้ง33เมนูนึ่งอบก็มีค่ะอาหารจานผัดก็มี คือมีเยอะมากนะคะสามารถพิมพ์เข้ามาในนี้ได้เลยแค่พิมพ์ชื่อว่ากาญจนาอิจิมะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ถ้ากดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งนะคะก็จะเห็นคลิปใหม่นะคะทันทีเลยจะมีการแจ้งเตือนนะคะ โอเคอันนี้ก็เป็น Channel Noa Channel นะคะที่เพื่อนๆติดตามกันทุกวันนะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามนะคะชอบอะไรไม่ชอบอะไรสามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะแม่แหม่มจะได้ปรับปรุงแก้ไขนะคะ ขอบคุณที่ติดตามอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ